ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องกินเที่ยว18บวกนะครับ วันนี้ ผมมาทำบุญวัดบุญญาวาสนะครับ อยู่ที่ บ่อทองนะครับ ชลบุรีแล้วนี่นะครับ ก็ นี่ครับทางขึ้นเจดีย์ครับ อ๋อสวยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเจดีย์ไปทำบุญด้านบนนะครับ กลับไปครับ
เห็นว่าก็เป็นเขาจะอ่านก็เป็นหอด เขาหายอด เออก็เป็นยังทำหมีอ่ะ นี่มันมีที่ท่องเที่ยว เขาไปมีโต๊ะเลย เขาทายจังหวะ มีแต่ลิงเหรอเต็มอยู่ เออเห็นที่เป็น ลิง เต็ม ว่าไม่ทำเลย
ครับก็ เราจะ สำรวมอาจารย์นะครับเราจะเดินนับขั้นบันไดไปเรื่อยครับ 1 2 3
ขั้นนี้ขั้น
4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 4 5 6 7 8 9 20 21 2 23 24 25 26 27 8 29 30 31 32 33 34 35 36 7 38 40 42 43 44 45ครับที่ว่านับนี่ครับจะไปซื้อหวยนะครับไม่ใช่เป็นนับทำไมครับ แมว ก็มี ที่นั่งนะครับสำหรับพักเหนื่อยนะครับ เมื่อกี้แล้ว45แล้ว45ครับ นี่ครับโอ้สวยครับเจดีย์ เขาสวยครับ วัดนี้ครับ ก็ธรรมชาติครับข้างๆเป็นต้นไม้ครับ อยู่บนภูเขานะครับ ดีครับ ร่มรื่นครับวันนี้ก็อากาศดีมาก <laughs> 45ข้างก็รู้สึกนิดๆครับ เนาะเดี๋ยวเราจะไปชมด้านบนนะครับ เราจะขึ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับต่อครับ เนาะ ไป ต่อ 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 8 59 60 1 62 64 65 66 67 68 69 70 71 73 74 75 77 78 79 80 82 83 84 86 87 87แล้วครับ87ก็ ครับมีเก้าอี้กันนั่งพักกันก่อนครับ ชมวิวครับด้านข้างครับ รอบๆครับด้านนอกครับ นี่ครับเจดีย์อยู่บนเขานะครับ เราก็จะถ่ายลงไปครับ นี่นะครับ วิวดีมากครับสวยครับ เนาะ เจดีย์นี้อยู่บนภูเขานะครับบนเขานั่นเองครับ ครับสภาพแวดล้อม รอบๆข้างๆก็ ครับสวยงามครับ ธรรมชาตินะครับ รอบๆมองไปก็จะเป็นเขาเป็นต้นไม้นะครับ87ขั้นแล้วเนาะ ครับ จะไปต่อนะครับ87ขั้นแล้วครับ80เท่าไหร่87ใช่ไหม87แล้วเราจะไปต่อนะครับ88 89 92 93 95 96 97 99 100 100 101 2 103 104 106 107 108 110 110 111 112 113 14 115 117 118 119 120 122 123 125 126 128ขั้น ครับมาถึงด้านบนครับ128ขั้นครับ
ตายหนีบ่ดีแล้ว เออ เอารอด
ครับมาถึงข้างใน เจดีย์ก็ ครับ มีพระพุทธรูป ใช่ครับข้างนอก ครับวันนี้เราก็มาไหว้พระนะครับก็ ขอพรพระครับ ครับเราก็จะ ไหว้พระแล้วก็ ทำบุญครับหยอดตู้นะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับไหว้พระครับ ครับเราจะหยอดตู้นะครับทำบุญบริจาคนะครับ ครับ ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับ เล็กๆน้อยๆครับทนุบำรุงรักษาสถานที่นะครับ เราจะเดินรอบๆเจดีย์นะครับก็ จะมี ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับรอบๆไปก็ นะครับ สวยงามครับ ว่างๆก็มาครับ วัดบุญญาวาสนะครับอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะครับมาได้ครับ search ใน Google ครับ มีครับ ก็สวยครับเนี่ยครับ เจดีย์ก็รอบๆเจดีย์ก็ ครับวิวสวยนะครับ มาเลยติดใจนะครับวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแดดอ่อนๆนะครับก็ เป็นวันที่ดีครับโอกาสที่ดีครับวันนี้นะครับ ก็พาครอบครัวมาครับทำบุญมาครับ พอดีเป็นวันคล้ายวันเกิดของ ภรรยาครับก็พาภรรยาพาลูกมา ทำบุญนะครับ นะ ก็สวยครับรอบๆเจดีย์ก็ครับเจดีย์ก็ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สูงครับ เจดีย์ใหญ่นะครับก็ ร่มรื่นครับเงียบสงบดีครับ ครับ วิวทิวทัศน์ต้นไม้นะครับ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ก็ สวยงามครับ นะวิวดีครับ นี่ครับ วิวรอบๆเจดีย์นะครับ ก็ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ ภูเขาต้นไม้ ครับ ตรงนี้นี่สวยมากเลย นะครับ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ภูเขานะครับโอ้โห ธรรมชาติล้วนๆครับพี่น้องครับ มาวัดก็ไม่ได้อึกระทึกครึกโครมนะก็ เงียบๆสงบดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถ แล้วก็ เจดีย์นะครับ นี่ครับ แดดอาจจะแรงมานิดนึงครับตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับ นะ สวยงามครับ ไปครับเราจะเดินรอบเจดีย์แล้วนะครับ หนึ่งรอบครับ ก็ดีครับดีมากๆครับ สำหรับ การมาทำบุญในครั้งนี้ก็ครับ ร่มเย็นร่มรื่นสงบครับ นี่ครับ สวยงามครับ ครับก็ นี่ครับตรงนี้ก็ฟ้าใสนะครับ ฟ้าเริ่มจะใสแล้วครับตรงนี้ ครับพระอาทิตย์เจิดจ้านะครับ ยอดโบสถ์ก็สวยครับยอดเจดีย์ครับสวยครับ ยอดเจดีย์ สวยครับเนาะ ครับพี่น้องครับว่างๆกันมานะครับ เที่ยวมาชมมาทำบุญครับ วัดบุญญาวาสนะครับอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีแล้วนี่ครับเปิด Google มา ถึงเลยครับ ก็ วันนี้ก็ นะครับช่องกินเที่ยว 18 บวกก็ขอ ฝากผลงานไว้นะครับ นะ ครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็สวัสดีครับ